สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาสร้างหน้าเว็บให้บล็อกของเรากันค่ะ แล้วหน้าเว็บกับโพสต์เนี่ยมันต่างกันยังไง โพสต์ปกติใช่ไหมคะ ถ้าโพสต์ใหม่หรือว่าโพสต์ล่าสุดก็จะอยู่ด้านบนสุด แล้วก็ทับกันไปเรื่อยๆแบบนี้ โพสต์ต่างๆก็จะอยู่รวมกัน อาจจะมีแยกหรือว่าแตกต่างกันตรงที่ป้ายกำกับนะคะ ส่วนหน้าเว็บเนี่ยจะเหมือนมีหน้าเว็บของตัวเองขึ้นมาเลยหนึ่งหน้า เราอาจจะทำเป็นหน้าแนะนำตัวเองนะคะ หรือว่าแนะนำว่าเว็บเนี้ยหรือบล็อกเนี้ยเราเขียนเกี่ยวกับอะไร ใครเป็นคนเขียน เพื่อให้ผู้อ่านได้ทำความรู้จักกับเรานะคะ ได้รู้ว่า อ๋อ ถ้าเขาเข้ามาในบล็อกเราเนี่ย เขาจะเจออะไรประมาณไหนค่ะ แล้วนั่นใช่สิ่งที่เขาต้องการจะอ่านไหม หรือว่าจะทำเป็นหน้าติดต่อก็ได้นะคะ เช่น เอ่อ เราอาจจะรับรีวิวสินค้าหรือว่าติดต่องานต่างๆ ก็สามารถติดต่อได้ในหน้านี้นะ อาจจะมีการแทรกข้อมูล เช่น เบอร์โทรศัพท์ อีเมล หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ช่องทางติดต่อเพื่อให้ลูกค้าสามารถติดต่องานเราได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มสร้างหน้าเว็บกันเลยค่ะ คลิกที่หน้าเว็บตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูด้านบน จะขึ้นคำว่าหน้าเว็บใหม่ค่ะ คลิกได้เลยนะคะ จะเห็นว่าหน้าตาคล้ายกับการเขียนบทความเลย แตกต่างกันตรงนี้ค่ะ ตัวเลือกจะน้อยกว่านะคะ ตัวเลือกจะเหลือแค่เรื่องของความคิดเห็นว่าต้องการอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้แสดงความคิดเห็นในหน้าเว็บนี้นะคะ ส่วนอื่นๆก็จะเหมือนกันเขียนบทความเลยค่ะ ก็มีชื่อหน้าเว็บแล้วก็เนื้อหาในหน้าเว็บของเรานะคะ เช่น หน้าเว็บแนะนำตัวเอง เกี่ยวกับฉันอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เราชื่ออะไรบล็อกนี้เกี่ยวกับอะไรไล่ความเป็นมาของบล็อกนะคะ หลังจากนั้นก็คลิกเผยแพร่ได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกยืนยัน ลองมาดูที่บล็อกของเรากันบ้างนะคะ ว่าหน้าเว็บจะขึ้นไหมแล้วขึ้นอยู่ตรงไหน จะเห็นว่าบทความล่าสุดของเราก็คือทำเป็นแนะนำตัวใช่ไหมคะ หน้าเว็บจะไม่แสดงอยู่ในหน้าแรกของบทความนะคะอ่ะในหน้าแรกของบล็อกนะคะ งั้นไอ้หน้าเว็บเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ลองคลิกมาดูซิ อันนี้ก็ไม่มีนะคะ ที่ยังไม่ขึ้นแบบนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่เครื่องมือหรือว่าอะไรที่จะลิงก์ไปหน้าเว็บของเราได้นะคะ แล้วก็ต้องมาใส่ก่อน อาจจะทำเป็นเมนูด้านบนตรงนี้อะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าเมนูอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะสำหรับเมนูต่างๆ ติดตามในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับใครที่อยากดูหน้าเว็บของตัวเองก่อนนะคะ ก็สามารถคลิกที่รูปตาตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บของเรานะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้ มีหน้าของตัวเองเลยขึ้นว่าเกี่ยวกับฉัน แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆนะคะ เลื่อนลงมาก็จะมีโพสต์ยอดนิยมจากบล็อกนี้ ก็คือแนะนำตัวที่เราเขียนไปเป็นโพสต์แรกที่เขียนลงในบล็อกค่ะ